สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจอีกแล้วครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กวันนี้เป็นเมนูน้ำพริกสูตรง่ายๆเลยนะครับเป็นน้ำพริกอ่องสูตรง่ายๆ ที่ทำทานง่ายๆไม่วุ่นวายเดี๋ยวมาแนะนำส่วนผสมกันดีกว่าครับก็ นี่นะครับ ขอโทษนิดนึงมันมีเปลือกกระเทียมก็จะมีหมูบดนะครับหนึ่งถ้วย มะเขือเทศถ้าเพื่อนๆมีลูกเล็กก็ใช้เป็นลูกเล็กนะครับแต่พอดีโจ๊กหาไม่ได้ก็เลยใช้ลูกใหญ่มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเอาก็ประมาณหนึ่งถ้วย อ่าพริกแกงพริกแกงตัวนี้ก็ มันจะคล้ายๆพริกแกงเผ็ดครับแต่ผิวมะกรูด แล้วก็อะไรบางอย่างมันจะไม่มีมันจะมี หอมแดงพริก อะไรพวกนี้เดี๋ยวโจ๊กเขียนรายละเอียดไว้ข้างล่างอีกทีนึงคือว่าตอนโขลกมันใช้เวลานานก็เลยไม่ได้โขลกให้เพื่อนๆดูนะครับ น้ำปลาสำหรับปรุงรสนะครับ กระเทียมเอาไว้สำหรับผัดเครื่องแกงให้หอมแล้วก็ผักชีนิดหน่อยเอาไว้แต่ง โอเคมีแค่นี้ครับง่ายๆเลยสูตรของโจ๊ก เดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่าครับจะได้ไม่เสียเวลา โอเคครับกระทะร้อนแล้วนะครับก็จะเป็น น้ำมันนะครับอันนี้ประมาณสักช้อนโต๊ะหนึ่งถึงสองสองช้อนโต๊ะนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะผัด อ่า กระเทียมจนหอมก่อนแล้วก็เอาพริกแกงลงไปผัดจนหอมแล้วค่อยเอาหมูลงไปผัด ถ้าสูตรแท้ๆที่เพื่อนโจ๊กทำเห็นเขาทำนะครับแต่เราไม่ได้ทำแท้ๆเนาะเขาจะเอา หลังจากที่โขลกพริกแกงเสร็จแล้วครับเขาจะเอาหมูบดดิบๆเนี่ยลงไปโขลกกับพริกแกงด้วยเลยให้มันเข้าเนื้อแล้วค่อยเอามาผัดอีกทีนึง แต่สำหรับวันนี้ก็เราเดี๋ยวเราไปไปผัดในกระทะก็เข้าเหมือนกัน โอเคมันก็เป็นกระเทียมนะครับ ตรงนี้ไฟไม่ต้องแรงนะครับกลางๆพอ มันจะต้องใช้เวลานิดนึง ตอนที่เราจะผัดเครื่องแกงกับกระเทียมเนี่ยครับเพราะว่ามันจะต้องผัดให้หอม นี่นะครับเริ่มจะเหลืองแล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็จะใส่พริกแกงลงไปผัดนะครับ อันนี้ไฟจะไม่แรงนะครับ จะใช้ไฟเบาๆค่อยๆผัด เพราะว่าถ้าทำน้ำพริกเนี่ยถ้าเรา ใช้ไฟแรงแล้วพริกแกงมันไหม้ไปเนี่ยมันจะไม่เหมือนการผัดแกงผัดอะไรแบบนั้น มันจะทำให้กลิ่นมันมันมันไม่หอม สำหรับน้ำพริกนะครับ ตรงนี้ก็ค่อยๆผัดนะครับ พอพริกแกงหอมนะครับเราจะใส่น้ำลงไป ผัดพริกแกงให้ละลายนะครับ เติมน้ำอีกนิดนึง โอเค เสร็จแล้วเราก็จะเอาเนื้อหมูลงไปผัดนะครับ ที่เติมน้ำไปตอนแรกเนื่องจาก อ่าพยายามไม่ให้พริกแกงมันไหม้ครับ เพราะว่าเมนูนี้ถ้าพริกแกงไหม้มันจะไม่ไม่อร่อย สีมันจะเข้มเกินไป ใส่กันนี่นะครับผัดจนหมูสุกนะครับผม พอหมูสุกคราวนี้ก็จะเติมน้ำอีกรอบนะครับ ว่าเดี๋ยวคราวนี้เราจะตั้งให้เดือด นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ตั้งให้ หมูกับพริกแกงเราเดือดอีกสักนิดนึง เราจะมาใส่มะเขือเทศกันครับ นี่นะครับ พอเริ่มเดือดก็เอามะเขือเทศลงใส่ลงไปเลยนะครับ คราวนี้ก็ผัด ให้มะเขือเทศสุก ตรงนี้ก็ตั้งไฟสักครู่นะครับ ให้มะเขือเทศมันเละก่อน มันจะได้มีรสชาติเปรี้ยวอมหวานของมะเขือเทศปนลงมาในพริกน้ำน้ำพริกเราด้วย โอเคครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆอ่าโจ๊กเคี่ยวมาสักพักหนึ่งตอนนี้มะเขือก็สุกละ แล้วก็เนื้อแกงต่างๆหมูเหมือนอะไรก็เข้ากันดีแล้วนะครับ ก็เราจะปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับ เพราะว่ายังไม่มีรสเค็มเลย มีแค่กะปิในในเครื่องแกงนิดหน่อย ก็ใส่น้ำปลาเพิ่มความหอมนะครับสักช้อนหนึ่ง แล้วรสเค็มมันจะกลมกล่อมขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ สักครู่นะฮะต้องชิมนิดนึงก่อน โอเค ประมาณนี้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบหวานใส่น้ำตาลนะครับ แต่พอดีโจ๊กกินแล้วไม่หวาน ไม่ชอบทานหวานเพราะว่ามะเขือเทศเนี่ยมันให้รสเปรี้ยวอมหวานอยู่ในน้ำพริกอยู่แล้ว ฉะนั้นก็โจ๊กจะไม่ใส่น้ำตาลเพิ่ม แต่มีบางสูตรที่เขาใส่น้ำตาลปี๊บเป็นช้อนๆเลยก็มี เพราะเขาอยากได้รสชาติที่มันหวานมากๆ แต่อย่างโจ๊กเอากลางๆ เอารสที่เราทานได้ คือเราทำทานเองเนาะ เราเราก็หวังรสชาติที่เราต้องการจะทำ โอเค ปิดไฟ ถือว่าเสร็จครับ ในส่วนของตรงนี้ อ่า หลังจากนี้ก็คือการตักใส่ถ้วยโรยผักชี แล้วก็หาเครื่องเคียงมาทาน เช่นผักสดต่างๆ ผักลวก แคบหมู แล้วแต่เพื่อนๆต้องการเลยครับ ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากมาย เดี๋ยวส่วนผสมในส่วนของเครื่องแกง โจ๊กเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ส่วนผสมอื่นๆด้วย วิธีทำเพื่อนๆก็ เอาเครื่องแกงไปโขลก แล้วก็มาทำตามวิธีของโจ๊กนะครับ ง่ายๆเลย ยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมวิดีโอของโจ๊กอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในเมนูถัดไปครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ